สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าไปรษณีย์ที่มอรามคำแหงนะครับ
ครับ ไปรษณีย์ในรามนะครับไปรษณีย์ไทยอยู่ใต้ตึก
ครับ
เค แอล บี นะครับ
นี่ครับ
สินค้าไปรษณีย์นะครับ ของที่ระลึก ก็มีกรอบรูปนะครับ ราคาก็บอกนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และมีกล่องด้วยนะครับ
มีกล่องสินค้าว่าเรียงลำดับนะครับเล็กจนถึงใหญ่นะครับ
กล่องกล่องบรรจุ พัสดุนะครับ
เล็กไปจนถึงใหญ่นะครับ
อันนี้ปลาตะเพียนตะเพียนดูดซับ
ครับ
ลูกแก้วมหาเศรษฐี กรอบรูปร้อยเก้าเก้า
ประกาศเวลาทำการนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับเสาร์นะครับเก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ ส่วนวันอาทิตย์หยุดตามประเพณีหยุดชดเชยหยุดนะครับวันอาทิตย์ครับ
สินค้าก็มีนะครับ นี่กาแฟนะครับ กาแฟถ้ำสิงห์ จังหวัดชุมพร ตู้ไปรษณีย์กล่องไปรษณีย์นะครับ อ๋อมีหมอนที่สวยนะครับ
วันไปรษณีย์
หมอนสองร้อยแปดสิบนะครับ
นี่ก็สอบเสีย
โอ้ยาดมก็มีครับ ยาดมคุณเปรมานะครับ สบู่ โอ้ไปรษณีย์มีขายทุกอย่างเลยนะครับ
นี่นะครับตู้ไปรษณีย์ตัวต่อพลาสติกนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่นะครับ
เป็นตัวบล็อกใช่ไหมครับ
ครับ อายุหกขวบขึ้นไปนะครับ
น้ำหอมฉีดผ้าก็มีนะครับ น้ำหอมรถยนต์นะครับ
สินค้าไปรษณีย์ ยาฟ้าทลายโจร
ฟ้าฟ้าทลายโจรนะครับ
กล้วยกวน อันนี้ก็กล้วยหินอบกรอบนะครับ รสดั้งเดิมกับรสหวานนะครับ ลูกหยีสามรสนะครับ
ราคา สามสิบห้า บาทนะครับ
ครับ
กาแฟถ้ำสิงห์ ร้อยสิบห้า
โรบัสต้าจังหวัดชุมพรนะครับอันนี้กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมดอกคำพลอย
ร้อยสามห้านะครับถ้ำสิงห์เหมือนกันนะครับ กาแฟ
ถังเช่า
ถังเช่าโสมเห็ดลิ้นจือสองร้อยยี่สิบห้านะครับ
เฮลินจือ อันนี้นะครับ เอส ที
เอส ที กาแฟชุมพรนะครับ
ครับอันนี้ยาสีฟันใบฝรั่งนะครับ อันนี้โฟมขจัดคราบสกปรกนะครับ
เบาะ เบาะรถนะครับ
ครับ
จับจับก๋วยจับเลยครับ
จิบ โอ้ ปลาทาโร่นะครับ หญ้าหวานนะครับ อันนี้น้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้งก็มีนะครับ
เอออะไรเนี่ยใบชาเขียว ใบชาเขียว
แล้วก็
ขิงผงกระชายดำผง
ขิงผง โอ้ มีราคาบอกด้วยนะครับนี่คือรับไปรษณีย์นะครับ เลือกสินค้าแล้วก็ไปซื้อข้างในนะครับ หรือว่าในข้างในก็มีนะครับเท่าที่มองเห็นนะครับทางโน้นนะครับ ไปรษณีย์รามคำแหงนะครับ
กับ
เกตที่บอกผู้ชมเลยครับว่าถ้าถ้าจะมาซื้อให้มายังไงครับ
ให้มาที่มอรามคำแหงนะครับ
อยู่ใต้ตึกใช่ไหมครับ
ครับก็เดินมาทางนู้นนะครับ
ใต้ตึก เค แอล บี นะครับ
แล้วก็เห็นไอตัวนี้มาแล้วก็จะเจอตรงนี้
มาเลยครับ อ๋อนี่ข้างนอกนะครับนี่ครับ ตึกนี้นะครับตึก เค แอล บี นะครับ ไปรษณีย์มรามคำแหงนะครับ
ผมไม่ได้ถ่ายนานเลยนะครับมอรามคำแหง
นี่นะครับตึกนี้นะครับ โอเคนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับไปรษณีย์รามคำแหงครับ